อ่านะฮะเพราะ
ครับ
ครับผม
ฉะนั้นก็วันนี้เนี่ยถ้าตัว
อ่ะ
laggard เนี่ย
ครับ
เรายังชอบตัวของสิงห์โฮเทล
โอ
อืม
อ่าวันนี้ขออ้นุญาตเลือก SHR
ครับ
ครับ
ไม่ได้เลือกมานานละอ่าราคาหุ้นค่อยๆฟื้นขึ้นมา
ครับ
ครับพี่อัน
จากเรื่องของวัคซีนนะครับก็ที่เลือก
ครับ
SHR เนี่ยหลักๆมีสัก สองสาม ประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือราคาหุ้นยัง
อืม
laggard คือตั้งแต่วันที่มีข่าวของทางด้านไฟเซอร์ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ราคาหุ้นกลุ่มโรงแรมเนี่ยมินนี่บวกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เอราวัณบวก ยี่สิบสาม
อืม
ฮะ
ถึงเมื่อวานนะ
ฮะ
ครับ
สิ้นสุดเมื่อวานเซ็นเทลบวก สิบสอง
ฮะ
เอ่อสิงห์โฮเทลบวกแค่เก้า
อื
อันที่หนึ่งยังบวกน้อย
ม อืม
อันทั้งที่ถ้าวัคซีนมาเนี่ย
ครับ
หุ้นโรงแรมที่มีพอร์ตกระจายทั่วโลก
อืม
จะได้ประโยชน์มากกว่าโรงแรมที่มีพอร์ตแค่ในประเทศ
โอ้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตัว SHR เนี่ยบวกน้อยกว่าเอราวัณกับเซ็นเทลอีก
ครับ
อืม
อ่านี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือราคาณปัจจุบัน SHR นี่ถูกมาก
ครับ
ครับ
คือถ้าท่านอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมอันชี้แนะอย่างนี้เลยฮะ
อ่า
อืม
อ่า
ท่านไม่ต้องไปซื้อที่ดินไม่ต้องไปซื้อโรงแรมหรือไม่ต้องไปซื้อโรงแรมที่เขาขายอยู่ในตลาดตอนนี้หรอก
อ่า
ท่านซื้อหุ้นสิงห์โฮเทลเนี่ยถูกกว่าท่านไปซื้อโรงแรมแล้วสร้างใหม่
อืม อื
อื
ม
ม
เพราะว่าสิงห์โฮเทลเนี่ยตอนนี้เทรดแค่ ศูนย์จุดสี่ ของมูลค่าทางบัญชี
ครับ
อืม
ถูกกว่า replacement cost นะ
อืมอืม
อืม
ถูกกว่า replacement cost แล้วท่านได้พอร์ตโรงแรมที่เป็นระดับกลางถึงบน
อืม
ครับ
อืม
ถูกไหมเพราะสิงห์โฮเทลเขาเป็นโรงแรมระดับ
อืมใช่
high end
ครับ
อืม
อยู่ในเกาะแก่ง
Prime area นั่นเลย
ต่างๆ Prime Area
ครับอืม
ครับ
Maldives
ครับ
ครับ
ใช่ไหมที่ภาคที่ภาคใต้เราก็เอ่อเอ่อชื่ออะไรนะฮะอะไรบุรีบุรีนะสันติบุรี
พีพี สันติบุรี
ครับ
อ่าก็เป็น high end เพราะฉะนั้นราคาปัจจุบันของ
ครับ
SHR เนี่ย ศูนย์จุดสี่
อืม
book
อืม
อืม
มินนี่ หนึ่งจุดเจ็ด book
กับ
อืม
เอราวัณ หนึ่งจุดแปด book
อืม
เซ็นเทล สองจุดเก้า book
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้น
laggard สุด
อืม
ราคาเนี้ย laggard
ครับ
ๆอืม
ค่อนข้างถูก
อืม
อืม
โอเคยอมรับว่าการฟื้นตัวช้ากว่าคาด
อืม
อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็พึ่งพิงต่างชาติเยอะ
อืม ครับ
ครับ
แต่ถ้าวัคซีนมา
อืม
เวลากลับมันก็กลับได้เร็ว
ครับ
อืม
เหมือนกัน
อืม
ครับ
แต่ที่น่าสนใจเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับผู้บริหารมิน
อืม อ่ามี
ครับ
ประเด็นนี้เป็นไฮไลท์หลักเลยว่าทำไมเราเลือกสิงห์โฮเทล
ข้อมูลเพิ่มเติม ใช่ ครับ
คือเรื่องของมาลดีฟ
ใช่
ใช่ไหมคุณอ้วน
คือมิ้นท์เนี่ยเขาเปิดให้บริการที่มาลดีฟแล้ว
ฮะ
ครับ
นะครับแล้วปรากฏว่า occupancy rate เนี่ย
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
คือมาเร็วมากนะปกติเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยเวลาช่วงที่เปิดใหม่ๆที่เราเข้าไปเที่ยวกันเนี่ย
อืม ๆครับ
ครับ
ก็ สี่สิบ ห้าสิบแต่นี่
ครับ
อืม
คือแบบคนแบบเหมือนแบบอยากไปมากอ่ะ
อืม
ใช่
เป็นเกาะมาลดีฟแล้วก็มันเป็นช่วงแบบ high season ด้วยไง
ครับ
อ่า
มิ้นท์เนี่ยเจ็ดสิบ
อือฮึ
ใช่
แล้วคนที่เป็นเจ้าตลาดเหมือนกันแล้วก็ไปกระจุกอยู่ตรงนั้นเยอะ SHR นี่แหละ
อ่าสิงห์โฮเทลเขามีมาลดีฟ
อือฮึ
มี
เยอะ
ครับ
มาลดีฟเยอะ
อ่าแล้วที่เรา
ครับ
สอบถามทางมิ้นท์นะว่าทำไมแบบมาลดีฟมันฟื้นเร็วกว่าคาดแปลกจัง
อืม ครับ อ่า
เขาบอกว่าตอนนี้เนื่องจากมันมีเรื่องของการเกิดโควิด
ครับ
อ่าการไปมาลดีฟเนี่ยที่เหมือนโรงแรมมีพื้นที่อ่ะมีชายหาดมีอะไรแล้วก็ให้กักตัว
อืม อ๋อ
อืม
เนี่ย
กักในนั้นกันได้
เหมือนคนก็แบบแล้วฉันก็ยินดีนะ
เขารู้สึกสบายใจเนาะ
รู้สึกว่ามันก็มีพื้นที่ไง
เออ
ใช่
เออเออ
อ่าที่ไป
ครับ
เออ
บางประเทศเนี่ยเขาบอกว่าห้ามออกมาจากห้องพักนะ
เออเออ
อืมครับ
ถูกไหม
ใช่
ครับ
แต่อันนี้ก็เหมือนมีพื้นที่มีอะไรก็เลยทำให้
ครับ
เอ่อตัว utilization rate เนี่ย occupancy rate ของโรงแรมของมินท์ในมาลดีฟมันขึ้นมาเร็ว
อืม อ๋อ
ครับ
มาก
ใช่
เราก็เลยมาเชื่อมโยงอันนี้ก็มีหน้ามีลุ้นนะ
อ่า
ตัว SHR เนี่ย
ครับ
ซึ่งพอร์ตหลักเขาก็คือมาลดีฟ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็มีลุ้นอืม
ใช่เพราะฉะนั้นก็แนะนำสะสมกันไปนะฮะตัวสิงห์โฮเทล
ครับ
ครับ
นะครับเราเชื่อว่า
อ่า
downside น้อย
อ่า
upside มีพอสมควรเราให้เป้าหมายราคาเหมาะสมที่สามบาทแปดสตางค์
อืมอืม อืมอืมนี่พี่อุกฤษแชร์เข้ามานะครับ
ครับ อืม
พี่อุกฤษนี่ก็เป็นเจ้าตลาดของสมุย
เจ้าตลาดสมุทร
อืม ครับ
บอกว่าสิงห์มีสนามกอล์ฟด้วยนะซึ่งก็มีนโยบายอันหนึ่งเหมือนกันที่ภาครัฐบอกว่าเอ๊ะจะให้ไปควอรันทีนในสนามกอล์ฟได้หรือเปล่า
อืม ครับ
อะไรประมาณนั้น
ครับ
นะครับ ขอบคุณข้อมูลนะพี่อุกฤษครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ก็แชร์
อืม
แชร์เข้ามานะฮะมา
ครับ